ครับ วันนี้ เจอกันแต่เช้าเลยของวันที่สิบหก เฮ้ยไม่ใช่วันที่สิบหก วันที่หนึ่ง กันยา หกห้า วันนี้วันหวยออกเลย ก็ไม่รู้ว่า จะรวยหวยหรือจะกินผักที่เราปลูกเองเนี่ย นี่ครับแตงร้าน ที่ปลูกไว้เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดู ลูกมัน ไม่ค่อย ยาวแล้วก็ไม่ค่อยใหญ่เพราะว่ามัน เนี่ย มันจะส่วนใหญ่จะครึ่งใหญ่ครึ่งเล็ก ให้ให้ดูนะลูกลูกมันเป็นจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เพราะสาเหตุอะไรไม่รู้เพราะว่าอีกอย่างเนี่ย นี่ครับมัน มันเป็นลูกรังล้วนๆเลยดินที่นี่ อันนี้ <coughs> อันนี้ไม่มีดินผสมเลยลูกรังล้วนๆเลย แล้วเราจะหาซื้อ เจ้าขี้งัว ขี้ควาย มันไม่มี อีกอย่างก็บอก <coughs> ฝนมันตกมันเปียก ก็เลยกรอกไม่ได้ โอ้ส่วนใหญ่ <coughs> เขาจะเอาไปโรย ต้นยางกันด้วย ก็หาซื้อยากหน่อย ใช้ปุ๋ยอย่างเดียวมันก็ไม่งาม อยู่โรงยูเรียก็ไม่งาม มันก็อยู่สภาพนี้ยังดีมันยังยังได้กินมั่ง แต่จะให้ดีมันต้อง มีขี้งัว ขี้ควาย เออขี้กล้วยอะไรนะ ภาษาเขานะว่ากันเด้อ ที่ว่าการพูดการจาไม่เพราะเป็นภาษาเขาท้องท้องถิ่นที่ที่เราอยู่ ที่กำลังถ่าย ให้ดูอยู่เนี่ย ที่นี่คือที่ บ้านคามินแปงโพนพิสัย หนองคายครับ เป็นอย่างเงี้ย ก็ยังดียังได้กินมั่งแตงเป็นแตงร้าน ซื้อเม็ดมาจาก ไม่ธรรมดานะ ลาซาด้าเด้อ นะเห็นหรือเปล่าครับ ตรงนั้นนะที่ที่ที่จะให้ดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลูกมันจะเป็นอย่างนี้แบบแบบนั้นจะเยอะ จะซูมให้ดูหน่อย นานละมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันไม่มีขี้ ปุ๋ยคอกมันนะ มันมีแต่ ใส่ยูเรียไปมันก็ มันไม่ใช่มันไม่ค่อยงามมันว่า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 กันอีกทีมันไม่ค่อยงามเลยดีกว่า แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็น น้ำเต้าน้ำเต้าลูกเล็กแต่น้ำเต้าสวยขึ้นดีเหมาะสำหรับ ดินดินลูกรัง ที่เห็น ดีมากเลย สำหรับเออ เพือกน้ำเต้าเพือกแฟงเพือกอะไรแล้วก็อีกอย่างนะ กล้วยก็ ปลูกงามดีสำหรับ ไอ้ ดินลูกรังเนี่ย ตะกี้ ที่น้องแฟนเขามาพอดีเลยก็เลยเรียกเขา เอาไอ้เจ้า กาแฟให้เขา เป็นค่าที่เขาวานให้เขา รับ รับใบมีดไอ้กรีดยางให้เพราะเราก็รับไม่ได้ มันมันไม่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 ใช่เหมือนมีดกับที่มีดไดยงไดย่ามีดกรีดยางมันคนละแบบกันเรามือไม้ก็จับไม่ถนัด ก็เลยให้ ให้เขา รับให้เขาเข้าใจรับส่วนใหญ่ใครก็มา วานให้เขารับให้เขารับเขารับมีดมีดกรีดยางดี เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะ ให้ดูที่ที่จะปลูกผักใหม่นี่ ที่ ที่แปลงโคกเราเนี่ยครับ ปลูกต้นไม้เยอะเนี่ยมี มีเพือกแฟงเพือกอะไร แฟงเพิ่งจะปลูก ก็ เริ่มงามแล้วนี่ก็คือ แตงไทย เราถ้าดินดีๆนะเราร่างกายดีๆเราชอบเรา มือบอนชอบปลูกพืชผักพืชอะไร นี่ครับถั่ว ไม่มี ขี้วัวขี้ควายขี้ควายเนี่ยหรอก เนี่ยปลูก บนลูกรังเนี่ยเลย เพิ่งจะแตก พอดีมันได้ฝนด้วยสองสามวันนี้ฝนมันตก ตกก็ เอาเป็นเอาตายเลย ยังดีนะว่าช่วงนี้น้ำมันไม่ท่วมเพราะว่า สถานที่มันเป็นโคกเนินเหมือนเหมือนเนินเขา น้อยๆเลย นี่ครับก็ปลูก พริกปลูกอะไรไว้ด้วยชอบปลูก ตรงนู้นก็มีเม็ดเม็ดใหญ่ แต่ก็ดีนะไม่กี่วันก็ โตแล้วก็กะกะก็คงจะได้กินยูเรียนะเพราะมันไม่มีขี้ งัวขี้ควายนะ นี่เนี่ยนี่แล้วก็แตงไทยนี่คนละไซส์กันมันไซส์เดียวกันแหละอันโน้นกับ อันโน้นนะ กับอันเนี้ย มันเป็น ปลูกวันเดียวกันแต่มันคนละแบบกันดู ดินเป็นเป็นที่ลูกละลูกรัง เราเป็นลูกรังบางที่ก็งาม ก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันชอบปลูก มีกล้วยมี สะเดา มีมะม่วงมี อะไรนะชะอมชะอมไร้ไร้หนาม พูดง่ายๆพูดหยาบๆเลย ขอโทษนะครับทุกทุกคน มั่งโคตรโกหกเลย ไอ้ ในเฟซเนี่ยไอ้ที่ขาย แหมบอกไม่มี ไม่มีนงไม่มีหนาม โอ้ควย มั่งโกหกขายกัน บอกไม่มีไม่มีที่อะไร มันน่า ไป มุดเข้าโทรศัพท์แล้วก็ไปลากมันมันมาออกมาดูเลย ถ้ามันมุดได้นะมุดเข้าโทรศัพท์ไปเลย แล้วก็ไปลากมันนะไม่มาดู ตอนนี้ซื้อมันมาแล้วปลูกไปแล้ว มันก็เป็น ชะอมมีหนามเหมือนทั่วไป นี่ครับ พริก ไปขอต้นเข้ามา แล้วก็มาปลูกเลยดูเม็ด แต่พันธุ์นี้ดีเผ็ด แล้วก็เม็ดใหญ่มาก นี่ หวายนี่ผักอะไรเนี่ย ชะอมพันธุ์นี้ดีนะเนี่ย ไร้เม็ดจริงๆเลย <laughs> อันนี้ เป็นกล้วย อะไรนะมาเอามาจากคลองแปด บ้านบึงชำอ้อบ้านบ้านที่บ้านของผมอยู่เนี่ยแหละ พันธุ์นี้พันธุ์นี้ใหญ่ เอามาปลูกตั้ง รู้สึกจะสามสี่ปีแล้วต้น แค่นี้ เพราะข้างล่างมันเป็น ปลูก ไม่ไป มันเป็น ดินทราย เก็บไม่งามแต่กลับงามลูกหลัง งามมากลูกหลัง ก็เลยว่าจะหา ไอ้พวกหนอกล้วยหนออะไรปลูกไว้ เยอะๆปลูกไว้คงไว้ขายบ้างไปขายข้างข้างทางขายตลาดนัด นะครับจะให้ดูที่มาปลูกไว้ มีเนี่ยมีขานี่มีขา ไอ้เจ้ามะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ชักผิดสงสัยมัน ดูมันสภาพมันเหมือนจะตาย มันเป็นอะไร ก็ไม่รู้ ดูสภาพมัน เสียดายครับซื้อมาเอาแซวจนนุ่นถนอมปลูก เราก็ไม่ใช่ว่าใส่ปงใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำรดน้ำมั่งไม่รดมั่ง งงเหมือนกัน รู้ว่าว่าจะจะตายตายก็ไม่ปลูกอะไม่ปลูก ปลูกอย่างอื่นมาแซมเลยดีกว่า นี่ก็ไป น้อยนา ภาษาท้องถิ่นเขาว่ายังไงผมผมก็ <laughs> ลืมแล้วครับ ขอโทษทีนะครับ สำหรับคน ท้องที่ผมบอกตรงๆครับภาษา ภาษาท้องท้องที่ที่นี่ท้องถิ่นที่นี่คือผมพูดไม่ได้ พูดพูดพูด พูดไม่เป็นแต่ฟังฟังได้ เพราะเพราะยังไงคุยคุยกันได้ภาษาถึงคนเราจะภาษาท้องถิ่นกับ ภาษา แต่ละถิ่นแต่ละถิ่นถ้าคุยกันได้ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ใช่ดัดจริตแล้วกูอยากจะพูดบ้างไม่ใช่ ก็พูดตามบ้านเราอะแต่ขอให้มันเข้าใจกันเรื่องรู้เรื่องกันนะ มันก็คุยกันได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นว่า เข้าเมืองตาหลิวมันหลิวแล้ว แต่มันก็หลิวไม่ได้พูดไม่ได้ ก็ แบบนี้ดีกว่า เข้าใจง่ายกันดี จริงไหมครับ นี่นี่นะกล้วยเนี่ยกล้วยน้องสำอองนั่นน่ะเนี่ยเอามาปลูกเนี่ย ขนมขนุนก็ปลูก เนี่ยครับสภาพที่มันจะไม่ ค่อยงามกับลูกรังเนี่ยขนุนก็ไม่ยังไม่ค่อย งามเท่าไหร่ปลูกสะดงแต่สะดงสะเดาลูกสะเดางามดี งามกับสำหรับ ลูกลัง งามมากจริงๆมะนาวมะนาวก็ไม่งามอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นปีแล้ว ยังไม่โตไปมันไม่ไปไหนเลย นี่ครับกล้วยพันธุ์ราชินี เดี๋ยว ต้นนี้นะเดี๋ยวถ้ามีเครือ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเลยครับ อันนี้เป็นถ่ายใน YouTube เลยให้ดูเลยครับ รับรอง ลูกใหญ่ เครือใหญ่ ไม่ใช่ว่า เลี้ยวมาเหลือลูกจี๊ดหนึ่งไม่ใช่ กล้วยน้ำว้าทั่วไปลูกเนี่ยใหญ่ ดีมากเลยขายราคาดี พันราชินี ตัวนี้ครับ ถ้าลองออกคงออกเครือแล้วสมชื่อเขาอะไร เป็นราชินีกล้วยเลยดีกว่า นะครับ ลองมาปลูกคู่กันอันนี้ราชินีกับอันนี้คือกล้วยธรรมดาแต่ ก็พันธุ์ใหญ่เหมือนกัน มันพันพันใหญ่ตัวนี้แหละ แล้วนี่ก็เป็นมะม่วงปลูกไว้สามสามฤดู ครับ ครับสวัสดีครับ
รักษาได้งาม
ตะไคร้ตะไคร้ก็งามนี่ปลูกไว้ที่แรกเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลย มันเรายังไม่มีน้ำด้วย รอฝนอย่างเดียวไง ก็ฝ่าจะได้น้ำฝ่าจะต่อน้ำมาได้ครับไม่มี มีท่อเลยเห็นไหม จะสังเกตง่ายคือท่อมันถ้ามันจะไกลไปหน่อยนั่นเขียวๆอ่ะ นั่นแหละ ก็เพิ่งมาให้เดินให้ก็เลยได้ต่อน้ำเนี่ย ก็เลยได้ต่อน้ำมันนะ ไม่งั้นไม่มีน้ำลดหรอก นี่ แล้วก็อันนี้ก็คือ เขาเรียกเอ๊ะอะไรนะ ลืมชื่อซะแล้ว ใครนึกได้บอกด้วยเด้อ ผมลืมชื่อซะแล้ว โอ้งั้นอย่านึกเลยดีกว่าให้เห็น ต้นเอาคนอาจจะจำนึกขึ้นได้แต่ผมนึกไม่ไม่ไม่ออก อันนี้ก็มีบะคุง ไม่ไม่โต นี่เป็นกล้วย หอม เนี่ยมะม่วงพันธุ์เดียวกับตะกี้เนี่ยแหละ แฟนก็ชอบกินก็เลยซื้อลงมาเอามามามาปลูก เห็นไหมเห็นไหม ดู มะนาวเหมือนกันเลยสภาพกิ่งเท่ากันเลยกับต้นตีกี้เนี่ยสภาพเป็นอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยได้ ได้ปุ๋ยได้อะไรเยอะแต่มันไม่ไม่ไม่ไป เราพยายามหนุนมันแต่ไม่มันไม่ไม่โตไม่โตก็ แล้วแต่คุณจะโตเมื่อไหร่แต่ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยปกตินี่นะครับ ต้นละ แปดสิบบาทซื้อมาลอง ปลูกดูสองต้น นี่คือ ต้นเงาะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนถ้าโตขึ้นมา ซื้อมาสองต้นต้นเงาะ จะเอาลิ้นจี่มาปลูกด้วยแต่ไม่มี ก็เลยได้เงาะ ได้เงาะมาสองต้น อันนั้นก็เป็นกล้วยเล็บมือนาง เขาให้มาปลูกเหมือนกันนะเห็นชอบ ปลูกกล้วยเขาก็เลยให้มา เนี่ย มันเริ่มโตก็ มองดูเออก็โตไวเหมือนกันนะเพราะปลูกมาปลูกที่หลังเขาไม่ได้ปลูกไอ้พร้อมพวกไอ้พวกมันนี้ ไม่ได้ปลูกที่หลัง แต่โตไวดี ครับผม ถ่ายลง YouTube หน่อยครับ อย่างดีคนที่นี่เขายังโอเคนะ เด็ก แต่ที่แถวบ้านที่ที่นู่น ขนาดมันเห็นแล้ว ควักโทรศัพท์มาเห็นแล้วถ่ายมันยังหัวเราะเลย แม้กระทั่งเราเดินออกเราออกกำลังกายมันยังหัวเราะเราเลย <laughs> มันไม่เคยเห็นมั้ง นี่ เนี่ยแหละเนี่ยแหละไอ้ชาวอมเนี่ยที่มันว่าเนี่ยที่บอกว่าจะ ทมุดเข้าโทรศัพท์ได้ไปมุดไปกระชาก หัวมันมาเลย ให้มันมาดูเลยเนี่ย ชะอมไร้เม็ดไม่ มัน มึงโกหกกันได้นะ ทั้งหมดนี่ เนี่ย ที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย มัน สองร้อยหรือสามร้อยบาทเนี่ย เนี่ยแหละ ที่แรกก็กะเออไร้เม็ดเว้ย เพราะว่า ทางบ้านเราไม่เคยเห็นเนี่ย ก็เพิ่งเห็นประกาศใน ขายในโทรศัพท์เนี่ยก็ลองดูเพื่อซื้อซื้อมาเพื่อจะ เอาพันธุ์มันเนี่ยเอาต้นเนี่ยเวลานั้นขยายขยาย เอง แต่ผลสุดท้ายแค่นี้ก็ไม่ต้องขยายแล้วเพราะว่าเรานึกว่ามันมันมันไร้เม็ดอันนี้มันก็มีเม็ด ไม่ต้องขยายแล้วแค่นี้พอแล้ว ที่แรกอากาศจะขยายล้อมเป็น เป็นนี่เลยเป็น รั้วรอบรั้วเลยเนี้ย มันก็ดีเวลาโตแล้วมัน กันอะไรได้ นี่ครับ มันได้น้ำเนี่ยแหละ ถึงไอ้ต้นพวกเนี้ยต้นไม้พวกเนี้ยงามขึ้นมา แต่ก่อนมันก็ได้แค่ คุณ คุณพระพิรุณเนี่ย บนฟ้าเนี่ย เทวดาเขาเอาน้ำมาให้ วันไหนนั่นแหละต้นไม้ก็ถึงได้วันนั้นนั่นแหละ แต่มามีไอ้เจ้านี่ มาค่อยยังชั่วหน่อย เรา ก็วันเว้นวันแล้วก็ลด นี่แหละครับ ชะอมก็แค่ไปแค่นู้นแหละ ก็จะให้ดูรอบ โคกของเราที่เอา ดินไม่ไม่ใช่ดินลูกรังมาถมไว้เนี่ยมันก็ยังดี แต่ไม่มีเงินทุนที่จะปลูกบ้านนะ ก็ยังดีได้ ปลูกต้นไม้ต้นผักอะไรได้ไว้ไว้ได้ได้ได้กินกัน เราเนี่ยกินเองแหละไม่ต้องใครได้กินแล้วถ้าใครได้กินก็แสดงว่าเขา เขา มุดรั้วเข้ามาแล้วกัน เราถือว่าแบ่งกันกินแล้วกัน แต่ ขอคำเดียวว่าเออขอผักกินบ้างนะว่าว่าไปอย่างไม่ใช่ว่า มาแอบกินแล้วไม่บอก ไม่บอกเล่าเก้าสิบมันบ้าง เพราะว่าชอบเหมือนกัน เหมือนกับว่าชอบปลูกให้คนอื่นกินเนี่ยและภูมิใจแต่ไม่ใช่รัก รักคนอื่นรักรักเอาไปกินคือไม่งั้นไม่ภูมิใจนะ กินแล้วคือบอกก็ดีกว่า นี่แหละครับ องถั่วที่เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะปลูกไว้นะ มันลูกลังลูกลังล้วนเลยนะ เนี่ยแหละครับไอ้เจ้า น้ำเต้า น้ำเต้าลูกน้อย ซื้อถุงมาเนี่ยซื้อไอ้เมล็ดไอ้ เจียไตมันน่ะ มันเป็นพันธุ์แบบลูกยาวๆคล้ายๆกับแฟงเหมือนกันนะแต่เป็น ไอ้ เนี่ยแหละ น้ำเต้าเลยแหละ แต่เวลาเอามาปลูกดันเป็นลูก ลูกกลมๆไม่ใช่ลูกลูกเรียวๆ ก็ลูกเรียวลูกเรียวมันกินมันจะกินอร่อยฝ่า แล้วเนื้อมันจะเยอะฝ่าอย่างนี้อย่างนี้มันใหญ่หน่อยมากกันไปก็แก่ แต่พันธุ์เนี้ยถามดีไหมมันก็ดีนะเพราะปลูกไปแล้ว แต่ถ้าจะดีนะไอ้ไอ้ลูกยาวๆคล้ายๆแฟงดีฝ่า ก็เนี่ยใช้ ส่วนใหญ่จะไม่ไม่จะไม่ได้ใช้ยานะ ที่ที่ที่ฉีดมันก็คือมี หลักเลย ไอ้นมโรงเรียนกับ เอ็มร้อยห้าสิบเนี่ย ดูในไอ้ YouTube มาเหมือนกัน เขาบอกมันก็มันก็เป็นปุ๋ยอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ดินลูกรังอ่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยแต่ทีแรกมันดูไม่ค่อยเห็นเนี่ยลูกมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย อันนี้มันแตงพันแตงล้านนะครับ ไม่ใช่พันไอ้หยดหยดน้ำไม่ใช่ครับ <laughs> มันเหมือนพันหยดน้ำเลยนะ เนี่ยแหละครับ เป็นลักษณะแบบเนี้ย คือเนี่ยลูกลังอะนะทำยังไงได้ยังดี อย่างที่พูดทีแรกมันยังออกมาให้กิน ถ้าไม่ออกเนี่ยเนี่ยถ้าไม่ออกคือคุณเนอะ ถอนครับ ถอนจริงครับ ผมผมทำ ไอ้โครงสร้างอย่างเงี้ย คนแถวนี้เขาเขาเขาขำกันมั้ย ว่ามึงทำอะไร ทำอะไรปลูกอะไรเพราะว่าเทคนี้เขาส่วนใหญ่ก็ก็ปลูกกับพื้นไปเลย พูดดังไม่ได้เดี๋ยวก็ใกล้บ้านเขาว่าว่าไอ้นี่อิทาไอ้ นินทากูอยู่วะ เพราะส่วนใหญ่ผมปลูกอยู่บ้านผมมันก็แบบนี้แหละ ความเคยชิน แล้วการเก็บกันอะไรมันก็ ง่าย เนี่ยครับ ที่ถ่ายให้ทุกท่านพี่ๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆได้เห็น ว่าเอ๊ะตา ตาโชคเขาไปไหน เขาไปทำอะไรไม่รู้ ไม่เห็นกันหน้าเห็นตากันเลย วันนี้นะครับ อยู่ ทุกๆคนเลยครับผมโชคชัยเรืองตะวันเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่ โพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะไม่ได้อยู่ปทุม ไม่ได้อยู่ปทุมแล้วมาอยู่ที่นี่ก็หลายปีอยู่ เนี่ยจะให้ดูหน้าตาเนี่ย จำได้ไหมครับ สวัสดีทุกคน ขอลาก่อนนะครับแค่นี้นะครับ ครับทุกๆ ขอขอลาก่อนเดี๋ยวผมจะ นี่ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้ครับที่ให้ดูบรรยากาศของที่ ที่อยู่ที่โพนพิสัยหนองคายเนี่ยครับ ก็วันวันหนึ่งก็อยู่กับสวนเนี่ยครับไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เล่ร่อนไปไหน อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องไปไหน ก็ใช้เงินทั้งนั้นน่ะ อันนี้ก็ขอ กราบสวัสดี สวัสดีทุกทุกท่านครับขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีครับ รวยๆเด้อ วันนี้ด้วยวันนี้ด้วย